อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีคนที่ดูอยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact นะครับ วันนี้ไม่ได้อยู่ในบท quest เทพเจ้านะครับ วันนี้อยู่ในบท quest ตำนานนะครับ บทแห่งกระต่ายน้อยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปปลดปลดล็อกเนี่ย เพราะว่าผมอยากจะปลดล็อกไอ้นี่ตรงนี้ ต้องทำ quest ข้างล่างใบรับรองเวหานะครับ เพื่อให้คนมา co-op ได้นะครับ เราก็จะไปที่นี่กันเลยดีกว่านะครับ เอมเบอร์
あ、来たね。飛行指南は読み終わった？
ก็อ่านจบแล้วนะ แต่ว่า
うん、その渋々って感じ。
อืม <laughs>
飛行指南はつまらないからね。私も読み。
อืม
そうか？このお話。
เฮ้ย
面白い？あ、私も好きなのがあるよ。
แอนิมอลสลาม
一番好きなのは風スライムが破れた時に発生する気流を使うと。
ออกพลังลมจากสลามมันนะ
それじゃないぞ。鳥が空を飛ぼうとする話だ。
นกน้อยพยายามจะหัดบิน
うん。
เอ๊ะ
え？
เรื่องอะไรวะ
ちょっと見せて。
นั่นมันนิยายนี่วะ
あ、ごめん。飛行指南書と同じところに置いてたから。
全然違う本なのに
กรรม
間違えた。
えー、っと、こんな話、間違えた原因は
<laughs> เอานิยายให้อ่าน
私に飛び交大事なのは強き風ではなく、この言葉が私に、お、緊張。私がマークしたルート通りゴール。
อืม โอเคครับ ก็คือจะให้เหมือนสอบใบขับขี่ใช่ไหม ไปดีกว่าครับ ปุ่ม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  ไปไหนต่อฮะ ไปตรงนี้ต่อ น่าจะง่ายอยู่เนาะ เป็นการสอบเหรอ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ไม่น่ายาก มั้ง ฟุบฟุบอืม ผ่านแล้ว
ご次のテスト。
อย่าบอกนะว่า
よし、
เสร็จแล้ว
オイラたちもモンドに戻ろうぜ。あまり待たせるなよ。
<gasps> วิ่งไป
何かお困りですか？
เอมเบอร์
おーい、早速テストをさ、前回と同じでルートど
เตรียมพร้อมแล้วทดสอบกันต่อ ทำอะไรอ่ะ อีกแล้วเหรอ โอ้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 เดี๋ยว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 พี่น้อง ตรงไหนต่อ ไหนต่อ ไหนต่อ ตรงนู้น โอเค ปั๊บ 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 โอ้ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค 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 ค่อย ค่อยนะครับ ค่อยๆนะครับ โอ้โห เหมือนสอบใบขับขี่นี่หว่าเนี่ย ปั๊บ เยี่ยม
風の翼のコツがわか
เออ
まあ。
このテストに合格したら
ทดสอบครั้งสุดท้าย
飛行免許に向けて。
โอเคครับ
ん。
ไปเลย ไปไหนต่อฮะ นี่ไง ทางนี้ แล้วก็ทางนี้ ทางนี้ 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 ไปทางนู้นต่อ ไม่น่ายากนะ แค่สอบใบขับขี่เอง ใบขับขี่ใบหัดร่อน ทันปะน่ะ โอเคถึงแล้ว
おーい、そこの飛んでる人、
จอดเดี๋ยวนี้โอเค
いや。
降りてきてくれ。
โดนตรวจสอบ
セピュロス騎士団だ。飛行免許を見せてくれる？
เอ่อ ฉันโดนเจ้าบาลอนบันนี่กินไปแล้ว
免許なしか。モンド、君には黙秘権があるが、君の言葉。
โอเคครับ
待って、
เอ่อ
今飛行免許のテスト中なの。
な、
อืม ซุกะ
そうだったのか。このタイミングでテストとは間が悪い。
เออ
何かあったの？
会長が風の翼で逃げていったと
ซิสเตอร์แห่งวิหารพบแรปเตอร์
修道女から通報があってね。
โอเค
会長？
ไคโจ
誰だ？
モンドの犯罪者だ。
อาชญากร
そいつって。
ああ、非常にまんまと逃げられてね。修道女、あまりにも早くて。
งั้นก็แสดงว่าเราต้องไปตามล่าใช่ไหมเนี่ย
飛行のプロか。ならこのアンバーの出番だね。
เอมเบอร์มึงเสนอหน้าเฉยเลย
どこへ逃げたかわかる？
最後に目撃したのは清泉町周辺だけど。
สปริงเวล
安心して。ちょうど旅人もいるし、その会長を捕まえ、会長を捕まえた、う、うん、人
เอ่อไม่มีปัญหา โอเค พูดกับจีนให้เอง โอ้โห จีนอีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไรครับ เราเส้นใหญ่นะจีน ทางไหนวะ น่าจะไกลใช่เล่น งั้นเราวาร์ปไปเลยดีกว่านะครับ โอเค อยู่ที่สปริงเวลแล้วนะครับ ตรงไหนวะ โอเค โหเข้าเข้าฉาก
この先の清泉町に会長の手がか、会長が盗
元素資格でこの辺り。
โอเค จิตสัมผัสธาตุ เมาส์ไกลแล้ว เมาส์กลางกูเสีย อะไรอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้ไง
あ、なんだこれ。
อะไรเนี่ย ไม่รู้
折れた木の枝に見えるね。
風の翼の骨かもしれない。この痕跡、会長か風スライムか。
โอเคครับ ต้องไปตามล่าหาโจรเหรอ
風スライムは飛べるから、これを踏んで飛ぼうとした人がいない限り会長のだろうね。
อืม
風スライムでそんな
อุ๊ย หมูชน
ことす。
このボロボロの布切れ、風元素のこ、この模様と編み方からして
ชิบหาย เศษผ้าจากเครื่องร่อนเวหา
か
そんなんで風の翼だ。
これが会長のなら、やつ元素の痕跡はこの先につ、
น่าจะพังแล้วล่ะ โอเค
会長は。
ここで考えててもは旅人。
โอเค ตามเบาะแสไปนะ
お、なんだ。
อะไรน่ะ
戦いの音だ。早く。
แรปเตอร์ ไปกันเถอะ ฉันไม่เคยไม่เคยจะคิด
とにかく。
โอ้คนละแรปเตอร์ ไม่เอานะเกรงใจ เฮ้ย ใครนะ ดึงกูไปเฉย เอ้า paimon เฮ้ย เฉียงหลิง เฉียงชง อะไรตัวนั้น อะไรวะนะ ตัวไฟปะ หมูป่า นี่มัน เดี๋ยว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  <laughs> อะไร
し、静かに。今、モンドには素敵な食材がたくさんあるって聞いたけど、本当にすごいね。ううん。
เออเป็นนายพรานงั้นเหรอ เป็นแม่ครัวโอเคครับ
あたしは料理人。か、名前はシャンリン。
ช้างหลิง
リーユエ港から来たの。
หมูหนุ่ม
おいらはパイ。
パイ
ไปมอน
モン。
なんだよ。
ทำไมเหรอ
変わった生き物だね。
กินได้ไหมนะ
ねえ、これ食べられる？
<laughs> ไอ้สัส ได้
おい、おいらは食べられないぞ。
paimon ไม่ใช่ของกินนะ เอาแล้วไง
仲良しだね。実は私にもそういう友達がいてね。グオパー。
変わった名前だな。
ทำไมชื่อเป็นของกิน
<laughs> かわいいでしょ。
เขาว่าอีกแค่น่ารักก็กินได้แล้วนะ
そうだ、
ช่วยล่าได้ดิ
ゆか、ここって獲物がたくさんいるし、
ยังไงกูก็เป็นเบ้อยู่แล้ว
どれもさ、さすがに私一人じゃ手が。
みー。
そんなこと言わないで。
หาของอร่อยให้กิน
え、おいしいもの？約束だぞ。
<laughs> 気にしない気にしない。
เห็นของกินได้ดิ้นเลย paimon
どんな方法でも構わない。じゃあよろしくね。
โอเคครับ อะไร ไป ยังไงก็ต้องทำให้จบอยู่แล้ว โอเค
よかった。セピロス騎士団。
เกิดอะไรขึ้น
何があったの？
ああ、ヒルチャールに襲われ、
昼？
小さな集落なんだ。
อืมฆ่าอีกแล้วเหรอ
町から、でも、それで俺は
その人ってどんな感じ？
何かを抱えてたな。
อุ้มสิ่งหนึ่งสายไปสายมา
ふらふらと、まったく飛行免許を取っていないのか。思いも。
ห้ามขนของหนัก ยึดใบอนุญาต
重い荷物を持って、
แรปเตอร์เหรอ
その人がどこにに。
俺も逃げるので精一杯だった。
นี่ทางด้านหน้า
なんとか手がかりをつかめたね。早速、あ、そうだ、この件はか。
อืม โอเคครับ ตามแรปเตอร์ไป บทแห่งกระต่ายน้อย เมื่อกี้บอกให้ล่าอยู่ไม่ใช่เหรอ ไม่ได้ล่าซะนั้น โอเค พวกเขาเรียกหมอนั่นว่าเอเลน เอาไม่ใช่ อะไรวะนะ ตายไปตายไส้พวกกาก อะไร ไอ้พวกกากเดน เออ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ヒルチャールの他にも変な奴らがいるぞ。
ตามรอยแรปเตอร์ไปนะ
風の翼の作りを見た感じ、会長の仲間かも。
ไปไปทางนู้น
でもなんであんなとこにいるんだ？こんなとこまで来るなんて。
目印の元素が、そっか、痕跡が、そう。
อือฮึ รีบตามไปกันเถิด โอเคปลดล็อกจุด teleport ที่ซ่อนตัวของแรปเตอร์นะครับ เราจะเข้าไปท้าทายคนเดียวเลยดีกว่า มันใช้ธาตุอะไรบ้างอะ ธาตุไฟ โอเค โอเค ยังไงเอมเบอร์ก็เป็นตัวหลักเราอยู่แล้ว
ここから一本道だから。
อืม
でもこの様子。
おい、下に。
うん、そうだ旅人。
เล่นไปหาขั้นสุดท้ายไป
最後のテストがまだだったよ。
ใช่ครับผม ใช่ครับ
でもど、
ทำไมอยู่สนามไม่รู้เหมือนกัน
じゃあみっつめのテストはこれにしよう。
เอาเป็นตอนนี้เลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็ตอนนี้วะ
元のテストも。
เออ
旅人のために作った特別テストだよ。
เอ้า เฉยเลย
あんたはモンドを救った旅人、どう
คิดว่าไง
かな。
ต้องจับเจ้าแรปเตอร์ ตอบได้เป็นเร็ว
<laughs> じゃあ飛ぼう。旅人、すべての敵を倒してね。
จากการศัตรูทั้งหมด
会長と飛行免許。
ใบอนุญาต โอ้โห ทั้งหมดนี่เพื่อเพื่อใบขับขี่ ยืมพลังของสายลมในพื้นที่เช่นเดียวกับการรักษาระยะห่างการล่อนเวหานะครับ คอยหลบหลีก จัดไป อะไรอะมีเล็งด้วยนะ โอ้ย ค่อยๆลง ค่อยๆลง เยี่ยมไปเลย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอาลมก่อน เอาลมก่อน ระเบิดลงแล้วครับ ระเบิดมาแล้วครับ เฮ้ย ระเบิดในระเบิด อีกทีนึง ขอ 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 เฮ้ย โอเค อุ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวชาร์จก่อน ชาร์จก่อน ชาร์จ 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 โอเค ไปละ ไอ้ ฟึ่ม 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 ทำไมมองข้างหน้าไม่ได้ มองได้แต่ข้างหลัง ทำไมมีแต่มุมก้ม โอเค ระเบิดลงแล้วครับ ระเบิด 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 บิน บิน บินก่อน บินก่อน ระเบิดลง เอาลม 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 ระเบิดในระเบิดครับผม <laughs> ระเบิดระเบิด ระเบิดในระเบิด
よーし、クリア。よく飛び切ったね。あんたならできると思ってたよ。
โอ้ตก
あとは会長を捕まえるだけ。さあ、先に進もう。
เอาให้ไปไหนต่อนะ ใบขับขี่ทั้งหมดนี่เพื่อใบขับขี่นะ อย่าลืม ทั้งหมดนี้เพื่อใบขับขี่ ไปกันต่อเลย อุ้ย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 เดี๋ยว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 เอาจริงดิ อ๋อ บินไปเลย โอเค มันให้เราร่อนอยู่แล้วนะครับ ตุ๊บ อืม ไปไหนต่อ แม่นบล่ะ ขึ้นไปข้างบนนั้นให้ได้นะ เราจะขึ้นไปยังไงนะ อ๋อ นี่ไง เราต้องวิ่งเข้าไปนะ โดนสกัด สกัดจุด อุ้ย ของ ตาวิเศษเห็นนะ ไป ไม่คิดว่าจะยาวขนาดนี้นะ โอ้ ขนาดนี้ น้ำนะ เราต้องยิงใช้สายฟ้าปะ เอ้า ไม่ได้ ไฟก็ได้ปะ ให้มันโอเวอร์โหลด เอ้า ตรงนู้น โอเค โอเค ลด ลดน้ำหน่อยครับ ตรงไหนวะ อ๋อ โอเค หมดละ น้ำกำลังลด ไม่ใช่ อ๋อ เนี่ย ลดละ ไปหนึ่ง ไปหนึ่งนะ เฮ้ย กล่อง เข้าดันเจียนนี้มันต้องมีกล่อง แหลกแหลก ตัวเปิดแล้ว ไหนแรปเตอร์อยากเจอ ฉันไม่เคยไม่เคยจะคิดมาก่อน เปิดแรปเตอร์ ระเบิดก้อนใหญ่ ลงมาให้หมด แค่สามหน่อย หมดแล้วมั้ง มีอีกเหรอ อ๋อ เกิดใหม่เรื่อยๆ ลงมา ลงมา ลงมา
試合をしよう。
เจ๊เชีย โอ้ย ว้าว เล็งยากเหลือเกิน โอ้โหลดไปมึง ละลาย นั่นไม่ตายสักที โอเคเรียบร้อย เปิด อ๋อนี่ไงลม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 ด่านนี้มันผู้ใบขับขี่ใบเดียว หน้านี้
いくよ
เกียร์ ไป ฟัน ฟัน โอ้ สองหน่อ ไป เอาไปแดก
雨のような
อู้
断罪の名において。
จำเป็นมั้ยเนี่ย ยิงเล่นแล้วกัน เก็บกล่องก่อน มาอย่างนี้มันต้องเก็บกล่อง เวลจะขึ้นพอจะทำ quest ต่อไปแล้วนี่ โอ้ ใบขับขี่อะ ต้องให้ตัวหลักนั่นแหละ ไปเลย ตามจับแรปเตอร์ฮะ มีอะไรปะ ไม่มี มี cutscene
この先は行き止まりみたいだね。
เราอยู่ไหน ต้องข้าม
あそこだ。
ใครอะแรปเตอร์ ยังไงดี
やはり来たか。
ทำไมเป็นเด็กผู้หญิง อ้าวเหยียด
あんたが会長？もう逃げられないよ。
<laughs> 逃げなくともお前
นี่แกลันเดยู
確かに高い。
小娘、
กลับบอกหัวหน้ากองซะ
今から戻って団長でも呼んできた。
ให้หน้ากองมาเอง เอ้ย
セピロス騎士団を挑発してるつもり？今すぐ飛び、ああ、目の前にいるのにこのまま。
ใช่
けど
เออ
会長はどうやって行ったんだ？
เวทมนต์ธาตุเหรอ
元素資格で痕跡。
さらばだ。
あ
หนีไปแล้ว
迷ってる暇なんてないのに。
けど。
心配しないで。
แชมรอนเวหากูว่าตกแน่
私はモンドの飛行チャンピオン。
おい、偵察騎士。死にたいなら風の翼なしでモンドの風神。
โอ้ ใช้ก้าวสุดๆ
なあ、
ถูกต้อง
飛行以外に答えはないって。
旅人、私が間違えてわた最初の鳥は飛べなかった。
นกพวกนั้นบินไม่ได้
鳥たちが言う。
อ๋อ
私の答えを見ていて。うん。
สู้ๆ เอาเอมเบอร์จะลุยเอง
あい
おい、バカな真似は。
どうしてよく飛べる。
เอาแล้วให้กูบินอยู่ดีนี่หว่า ฮะ บินได้เหรอ ไม่น่าได้วะ อย่าบอกนะว่าบินไม่ได้อะ
落ちる落ちる落ちる。あ、
เฮ้ยกระแสลม
風、雰囲気だ。
อะไรเนี่ย
飛んだ、アンバーが飛んだぞ。
เออ มาได้ละ
怖いもの知らずが、ここに雰囲気があると気づいて飛び降りた。
<laughs> ไม่รู้เว้ย
風は勇気ある人に加護を
相手を間違えた。
เวลมันต่ำชิบหายเลย
与えるんだよ。諦めて捕まりなさい。
เอาไปแดก เวลต่ำๆนี่แป๊บเดียวก็แตกละ จบ แรปเตอร์แตก ตัวใหญ่ตัวใหญ่
はっ。
ใหญ่แต่ตัวใจไม่ใหญ่
くらえ。
สายฟ้าไปแดกแล้วกันเนาะ ไป ให้มันโดนสายฟ้าช็อตนำไฟฟ้า เรียบร้อย เอมเบอร์
会長を捕まえた。実は空中からしかあの風、会長が逃げた先は、だから会長がここから脱出するには引き返すほかなかったんだよ。
อืม จากฝั่งนั้นมาถึงเราถึงจะรอดไปได้ เออ
ああ、だからオイラたちを、まあ、
ใช่
そう簡単にだ。
旅人の言葉のおかげだよ。これこそとにかく。
แรปเตอร์ นี่ไง
さっきのアンバーは勇気がきゅうじゅうきゅうパーセントだったけ。
เก้าสิบเก้าส่วนได้แล้วนะ
<laughs> なんかそれからのテストは、
เฮ้ยแสดงว่าเราได้ใบขับขี่แล้วดิ
また。
それはモンド城内、せっかく手に入れた飛行免許もすぐ取り上げられちゃってたから。
โดนยึดไปสอบใหม่เรื่อยๆถึงรอบที่สิบห้าแล้วเนี่ย
でもいつも一発合格だったよ。
旅人、
What the fuck
時間があったらジンにちゃん。
<laughs>
じゃあモンドに。
โอเค ต้องกลับไปที่มอนเดอร์ แล้วก็ได้กล่องพิเศษมาด้วย
も、もう行っちゃった。
แล้วก็มุ่งหน้าดีกว่า
さすが偵察騎士、
ว้าไปดีกว่านะ
早いな。
ไป วิ่ง เรารับใบอนุญาตแป๊บหนึ่งนะ ไอออโต้มาอีกแล้วเหรอ โอ้โห เหมือนมารับมาต้องแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ไป ไปรับใบ เอมเบอร์ขอใบขับขี่หน่อยครับผม
おめでとう。これが飛行免許だよ。まあ、あんたの飛行技術は完璧だから。
จริงๆอ๋อก็ราบรื่น
よ、そうだ。
เออแข่งบินจะลงชื่อให้กูด้วย
次の飛行大会には
อ่า ไม่ต้อง
私のスピードについてこれる人がいなくて退屈だったの。
<laughs> ฉันบินเร็วไม่มีใครทันเลย นี่ นี่ ฉันชนะแน่นอน
へえ、言ってくれるね。じゃあ私に負けるまで合法的に自由飛行規則は守るんだよ。
เออ ห้ามโดนยึดใบอนุญาต
免許て。
โอเค
アンバーに言われても。
เอเวอร์ จบหรือยัง จบแล้วนะครับ สำหรับบทที่หนึ่ง โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ฉากทัพพีล่ะ อ๋อ นี่ไง เมื่อกี้ไปวาร์ปเข้าไปเจอมันแวบๆ ก็เลย พุ่งเข้าสู่บททัพพีเฉย เอาเป็นว่าจบบทตรงนี้ บทอะไรนะ บทกระต่ายน้อย จบสักที โอเคครับ นี่ประมาณนี้ เมื่อกี้ไปเจอชิงหลิง เมื่อกี้ถือว่าเป็นของแถมแล้วกันนะ โอเคนะ เราไปเจอกันใหม่ในบทหน้านะครับ สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับผม กดกระดิ่งด้วยก็ดีนะ จะได้ไม่พลาดแบบคลิปใหม่ล่าสุดแบบวินาทีแรกก็ เอ้ย เห็นก่อนอะไรอย่างนี้นะ ก็เข้าไปกดกันเลย